เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาอยู่กับเกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการหาปุ๋ยให้กับตัวละครนะครับผมหลังจากที่เราเปิดได้ตัวละครมานะครับผมสิ่งที่เราต้องทำนะครับนั่นก็คือการเพิ่มท่าไม้ตายให้เขาเต็มสิบนั่นเองนะครับผมซึ่งการที่เราจะเพิ่มท่าไม้ตายให้เราเต็มสิบได้เนี่ยมันก็มีการใช้ปูนะครับผมการ์ดปูนะครับไม่ว่าจะเป็นปูลับหรือว่าเป็นปูแดนซ์ก็ตามทีนะหรือจะเป็นปูสีก็แล้วแต่แต่ก็มีวิธีการในการหาตัวละครซ้ำนะครับผมที่ได้มาจากการฟาร์มนะครับผมมาจากการใช้ stamina โดยที่ไม่ต้องเสียเพชรอะไรทั้งนั้นนะครับผมสามารถใช้ตัวละครซ้ำเพื่อมาเพิ่มท่าไม้ตายได้นะครับผมส่วนวิธีการหาเราสามารถหาได้ทุกตัวนะครับง่ายมากเพียงแค่คุณใช้ Google เป็นเท่านั้นเองนะครับผมโอเคง่ายๆคือผมจะมาสอนวิธีการใช้ Google นะครับผมอย่างแรกก่อนเลยนะครับผมในการ search นะครับผมให้เรามาดูนะครับว่าตัวละครที่เราได้เนี่ยเป็นสีอะไรนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นสีฟ้าก็เป็น เอ จี แอล นะครับผมสีเขียวก็ ที อี คิว นะครับสีเหลืองนะครับผมก็ พี เอช วาย นะครับสีม่วงก็ ไอ เอ็น ที สีแดงก็ เอส ที อาร์ ให้พิมพ์สีนั้นลงไปก่อนชื่อตัวละครนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับผม int นะครับผมนะฮะแล้วก็ Goku นะครับผมแล้วก็ Black นะครับ int Goku Black แล้วก็กด search ไปเลยนะครับ ก็จะขึ้นมานะครับจากเว็บวิกิตัวนี้นะครับผมให้จำชื่อเว็บเอาไว้นะครับ Dragon Ball Z Dokkan Battle Wiki นะครับผมให้กดเข้าไปนะครับ หลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วนะครับหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นะครับผมบางคนก็อาจจะไม่ขึ้นแบบนี้นะครับให้เรากดเลือกนะครับผมที่ตัวมุมซ้ายหรือมุมขวาแล้วแต่ของคุณนะฮะแล้วให้เลือกการตั้งค่าเว็บไซต์นะครับผมให้เป็นแบบเดสก์ท็อปนั่นเองนะครับผมสำคัญตรงนี้นะฮะคุณต้องตั้งค่าเว็บไซต์ให้เป็นแบบเดสก์ท็อปก่อนนะครับผมจะสะดวกในการช่วยหามากขึ้นนะครับสำหรับ Android ก็ดูเอาไปนะครับสำหรับ iOS ก็ตามที่ผมกดได้เลยนะครับผมส่วนหลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วนะครับเราเจอ Int Goku Black นะครับผมให้เราเลื่อนลงมาดูข้างล่างถ้ามันเป็นตัวที่เราหาอยู่นะครับผมอ่าสามารถดูได้เลยนะครับผมที่ detail ด้านล่างนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับจะสามารถกลับไปที่ร่างแรกก่อนก็ได้เพื่อไปดูว่าโอเคมันคือหน้าตาตัว เอส เอส อาร์ ที่เราเปิดได้และเป็นร่างที่เราจะใช้ในการอัพท่าไม้ตายนะครับผมกดเลื่อนมาดูข้างล่างอีกทีหนึ่งจะเจอที่ detail ตรงนี้นะครับถ้ามันมีไม้ตายให้อัพนะครับมันจะขึ้นว่ามีตัวละครอยู่ตรงนี้นะครับ can be farm นะครับจำคำนี้ไว้นะครับ can be farm to raise super attack สามารถฟาร์มเพื่อเพิ่มท่าไม้ตายได้นะครับผมการฟาร์มนะครับอันนี้ผมจะจำกัดไว้เลยถ้าใครบอกว่าเฮ้ยพี่ไปฟาร์มเพชรมาแล้วก็ไปเปิดตู้ได้ตัว เอส อาร์ ซ้ำอันนั้นผมไม่นับนะครับเราจะนับเฉพาะการใช้ stamina เท่านั้นนะครับไม่คือเล่นด่านซ้ำๆจนได้ตัวละครมาไม่ใช้เพชรไม่เสียเพชรสักนิดเดียวเลยนะครับผมหลังจากนั้นตัวละครนี้มันอยู่ที่ไหนนะครับอยู่ที่ไหนอ่ะแล้วเราจะไปฟาร์มตัวนี้ได้ที่ด่านไหนให้คลิกที่ตัวละครนั้นเข้าไปนะครับผมกดที่ตัวละครนั้นเข้าไปเลย เราก็จะเจอการ์ดโกคูแบล็กนะครับผม ตัวนี้นะครับที่เป็นระดับ เอส อาร์ นะครับผม ให้มาหาตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่า acquire อยู่นะครับ ดูเลื่อนลงมาเลยนะครับ เลื่อนตามผมมาเลยนะครับ มันจะเจออยู่ก่อน detail นะครับ นั่นก็คือช่อง acquire นั่นเองนะครับ จะเป็นหน้าตาของด่าน ให้กดเข้าไปนะครับผม เราก็จะเจอว่าเจ้าตัวนี้มัน drop อยู่ที่ด่านไหนนั่นเองครับผม อยู่ที่ด่านหนึ่งนะครับ เลเวลหนึ่ง Mysterious Dark โฟร์ ให้หาหน้าตาด่านที่มันเป็นแบบนี้นะครับผมนะฮะ แบบนี้นะฮะ นี่แบบแบบใหม่จะเป็นแบบนี้ แบบเก่าจะเป็นโกคูแบล็กตัวนี้นะฮะ แต่บางคนแบบเออยังไม่ได้อัพ patch อะไรนี้มันจะมีไหม <laughs> ก็แล้วแต่นะฮะ แต่ว่าตอนนี้หน้าตาด่านเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ แล้วก็ด่านเลเวลหนึ่งนะฮะ Mysterious Dark โฟร์ นั่นเองนะครับผมนี่ drop rate ศูนย์ถึงสอง นั่นเองนะครับผมนี่เล่นแล้วได้เพชรหนึ่งเม็ดด้วย แล้วก็ตอนนี้มัน drop เป็นตัว เอส เอส อาร์ แล้วนะ เออ มันไม่ใช่ตัว เอส อาร์ แล้วนะฮะ อันนี้มันเป็นข้อมูลเก่านะครับ เราก็จะสามารถสามารถอัพตัวละครได้ง่ายขึ้นนะครับอ่าเป็น เอส อาร์ เนี่ยมันจะได้แค่ต้องอัพเป็น เอส อาร์ ก่อนได้สูงสุดเท่านั้นมันก็จะได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็น เอส อาร์ เราอัพเป็น ยู อาร์ ก็จะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคือซึ่งสะดวกมากเลยนั้นผมว่าหลายคนก็อาจจะรู้กันแล้วนะครับผม แต่บางตัวก็อาจจะไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมลองกดหาดูก่อนแป๊บหนึ่งอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับผมตัวละครที่ไม่สามารถฟาร์มได้นั่นเองนะครับผมอย่างเช่นดาบูร่าตัวนี้นะครับดาบูร่าสีเหลืองผมก็ search เข้ามานะครับผม พี เอช วาย ดาบูร่าแค่นั้นเองนะครับผมนี่เดี๋ยวย้อนกลับไปดูดาบูร่านะครับ พี เอช วาย หรือจะ พี เอช วาย ดาบูร่าก็แล้วแต่คุณนะฮะแต่จำเว็บนี้ไว้นะครับผมนั่นคือ DBZ Dokkan Battle Fandom นะครับให้ดูชื่อเว็บไว้นะถ้าเกิดลืมก็เปิดคลิปผมตามมาดูอีกรอบได้กดเข้าไปนะครับผมแน่นอนเลื่อนลงมาเหมือนเดิมนะครับก็จะเจอตัวละครลักษณะนี้นะครับ ใช้คำคนละแบบ เป็นดาบูร่าสีม่วง can be used to raise super attack นะครับผมนั่นคือสามารถใช้ได้ซึ่งดาบูร่าตัวนี้นะครับเป็นดาบูร่าที่แลกมาจากร้านป้านะครับผมเออนะฮะมีบอกอยู่ว่าสามารถซื้อได้ในราคาเท่าไหร่นะครับแสนหนึ่งสามหมื่นหรืออะไรอย่างนี้นะฮะอยู่ในบาบาทรีเชอร์นั่นเองนะครับผมสามารถแลกมาใช้ได้ อันนี้คือไม่สามารถฟาร์มได้แต่สามารถฟาร์มในลักษณะหนึ่งนั่นคือเราสามารถฟาร์ม point ได้นั่นเองฟาร์ม point ร้านป้าจากการเอาตัว เอส เอส อาร์ มานะครับผมมาขายร้านป้าฟาร์มด่านไหนก็ได้ที่ drop ตัว เอส อาร์ เยอะๆ เอส เอส อาร์ เยอะๆนะครับแล้วก็เอาตัวนั้นมาขายร้านป้าได้ตัวละ หนึ่งพัน นะครับแล้วก็เอามาซื้อดาบูล่าตัวนี้เพื่อไปฟาร์มใส่เจ้าตัวเมื่อกี้สีเหลืองนะครับผมก็เป็นวิธีการอัพ super attack โดยไม่เสียปู่นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีตัวละครนะครับผมที่ไม่มีปุ๋ยแน่นอนทั้งหลายนะครับผมอารมณ์อย่างเช่นนะฮะพวกตัวละครแบบตัวคู่ทั้งหลายนะฮะบางทีก็จะไม่ค่อยมีนะฮะอย่างเช่นสมมุติเราเปิดได้โกคูฟรีเซอร์มาเราอยากรู้มันมีปุ๋ยไหมครับแล้วก็ search เหมือนเดิมเลยครับเทคโกคูฟรีเซอร์เอาแค่ keyword ก็พอหรือถ้าเกิดใครแบบไม่รู้จะ keyword ยังไงครับเปิดชื่อตัวละครเปิดการ์ดมานะครับผมแล้วก็พิมพ์ตามชื่อการ์ดนั้นเลยนะครับผมให้เอาสีนำก่อนหรือสีตามหลังก็ได้นะที่สำคัญคือต้องมีสีนะครับผมแล้วก็ให้ตามเข้ามาในเว็บแฟนดอมนั่นเองนะฮะมาดูที่ detail นะครับผมอย่างที่เห็นถ้าเป็นแบบนี้คือไม่มีตัวละครให้ฟาร์มยัดปูเท่านั้นนะครับผมโอเค เท่านี้เองนะครับผมคุณก็จะสามารถหาปุ๋ยได้ด้วยตัวเองง่ายๆแล้วไม่ต้องพึ่งคนอื่นนะครับผมแค่ฝึกภาษาให้มากขึ้นนะครับผมนะไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับผมไม่ใช่ข้ออ้างนะครับคุณเล่นเกมแล้วคุณก็ต้องฝึกภาษาด้วยเพราะเกมนี้มันเป็นเกมที่ใช้ภาษาค่อนข้างเยอะถ้าคุณไม่ฝึกภาษาไม่ใช้ภาษาก็ไม่สามารถไปกับเกมนี้ต่อได้โดยง่ายแน่นอนนะครับผมโอเคสำหรับการสอนหาปุ๋ยก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะครับบอกกันเลยว่าปุ๋ยตัวไหนหายากกันขนาดไหนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ